สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาอยู่นะคะ วันนี้แม่บ้านอเมริกาก็พาเพื่อนๆมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อรับทานอีกแล้วนะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆของแม่บ้านอเมริกาค่ะ ก็ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้น homemade ที่ทำเองนะคะ เป็นลูกชิ้นเอ็นพริกไทยดำค่ะทุกคนที่ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ช่องเย็นไว้นะคะ นอกไว้เลยนะคะ ช่องแช่แข็งเลยค่ะ เวลาจะรับทานเราก็ค่อยเอาออกมาทำนะคะ อร่อยมากๆนะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเนื้อน่องลายนะคะ ที่ต้มไว้นะคะ แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้เหมือนกันค่ะ เวลาจะทานก็เอาออกมาหั่นนะคะ แล้วก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้มเปื่อยกำลังดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวเครื่องในนะคะ ก็เป็นสามสิบกลีบนะคะ สามสิบกลีบนะคะ หรือว่าผ้าขี้ริ้วบ้านเรานะคะ ก็มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะคะ วันนี้นะคะก็นี่ก็เป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ที่ลวกไว้แล้วนะคะ บะหมี่ไวๆหนึ่งห่อเล็กๆนะคะ ก็เน้นเน้นทานเส้นน้อยๆนะคะ เน้นทานเครื่องในนะคะ ทานพวกนี้นะคะ อร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาจะมาดูตอนขั้นตอนที่น้ำซุปก็ต้มไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆคะ น้ำซุปนี่ต้มไว้นัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อรับทานกันค่ะ homemade เลยนะคะ สูตรของแม่บ้านอเมริกาค่ะค่ะนี่ก็เป็นผักสดนะคะ ที่เตรียมไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเราวันนี้นะคะ ก็มีใบโหระพา มีกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ พริกทอดนะคะ เป็นพริกทอดกระเทียมเจียวนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ทานวันนี้จะทานให้แบบแซ่บๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวแม่บ้านอเมริกาจะหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนก็ทุกอย่าง homemade เลยนะคะ เนื้อเปื่อยก็ต้มเองนะคะ ลูกชิ้นก็ทำเองค่ะ สุดอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี้ก็เป็นน้ำซุปที่แบ่งมาจากหม้อนะคะ หม้อที่เราตุ๋นไว้นะคะ ตุ๋นไว้ สี่ห้า วันแล้วนะคะ ทุกคนก็เปิดไฟไว้ตลอดเลยนะคะ น้ำยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นสูตรของแม่บ้านอเมริกาคือง่ายๆทำนะคะ ยากๆไม่ง่ายๆทำนะคะ อะไรก็ง่ายๆหมดนะคะ ก็ทำให้ตัวเองสะดวกสบายนะคะ ในการทำอาหารรับทานนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ไวๆนะคะ ทุกคนก็เป็นนี่ก็เป็นเนื้อน่องลายนะคะ เนื้อเปื่อยที่เราต้มไว้นะคะ ก็หั่นเตรียมเรียบร้อย แล้วก็ใส่ขึ้นช่ายใส่ตั้งโอใส่ตั้งฉ่ายนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือดนะคะ ก็จะรับทานก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะ ตอนนี้ลูกชิ้นกับผ้าคีริ้วก็ลงต้มแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ นะคะ ใส่ตักถ้วยเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ โอ้ยน่าทานไหมคะทุกคนนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนเลยนะคะ ก็เส้นหมี่หนึ่งถุงนะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยทานเยอะตอนเย็นนะคะ แต่จะเน้น เน้นเนี่ยค่ะ เน้นแบบกินลูกชิ้นอะไรเงี้ยนะคะ เน้นกินลูกชิ้นแล้วก็เน้นแบบ เทใส่เลยค่ะทุกคน โอ้ยดูก๋วยเตี๋ยวของแม่บ้านอเมริกาค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำรังสรรค์ให้ตัวเองรับทานเป็นเย็นอาหารเย็นวันนี้นะคะ ทุกคน น่ารับทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ลูกชิ้นเอ็นค่ะ สูตรพริกไทยดำ ผักขี้ริ้วแล้วก็เนื้อเปื่อยนะคะ เนื้อน่องลายที่อยู่ด้านล่างนะคะ กับเส้นหมี่ไวๆอร่อยมากๆนะคะ นี่เป็นหนึ่งชุดอาหารโปรดเลยนะคะ หนึ่งเมนูโปรดของแม่บ้านอเมริกานะคะ อรวีทำทานบ่อยมากๆก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน มารับทานกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอค่ะ ก็เป็นการแชร์ไลฟ์สไตล์นะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อนๆก็แบ่งปันเรื่องราวนะคะว่าการอยู่การกินนะคะ ก็พูดคุยกันบ้าง ก็ สนุกสนานบ้าง มีสาระบ้างนะคะ ก็จะสลับ เปลี่ยนกันไปนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบวิดีโอของแม่บ้านอเมริกานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับทานกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับทานแล้วนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ พริกป่นนะคะ พริกทอดกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นผักสดค่ะทุกคน ผักสดที่จะกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกวันนี้นะคะ สูตรเข้มข้นเข้มข้นเลยค่ะ ก็ลูกชิ้นเอ็นพริกไทยดำทำเองนะคะ ผักขี้ริ้วนะคะ แล้วก็เนื้อเปื่อยที่อยู่ด้านล่างนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ปรุงเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็ใส่พริกทอดนะคะ ใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มเข้าไปเรียบร้อยนะคะ หน้าตาเป็นไงคะ สีสันน่ารับทานมากๆเลยใช่ไหมคะ แซ่บๆเลยนะคะ เพราะว่าแม่บ้านอเมริกาเป็นคนที่กินอาหารรสจัดนะคะ ถ้าทานก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องแซ่บนะคะทุกคนนะคะ ต้องแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยนะคะ น่ารับทานมากๆเลยค่ะ ลูกชิ้นนี่อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะ มาทานกันเลยค่ะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกานะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ